คอขาด ผีคอขาด ก็เข้ามาซิกูเตะคอคืนเลยแหละ มึงคอขาดใช่ไหม เดี๋ยว ตะเกียงฟาดคอให้อ่ะ เอ๊ะ เออเหอ มีแต่รอยเลือดนี่ ฟาดตัวตะเกียงทีละ มึงอยู่ไหนวะ โอ้โอ้ นี่ไง เธอ เธอ เธอโอเคไหม มึงรู้จักเขาว่าผีนะ ใครมาเล่นไฟ พังหมดแล้ว โอ้ เห็นไหม ไม่เห็น มอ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 ไปละ มันอยู่ไหนวะ ไหนวะ นี่จะเสียง แต่ไม่เห็นตัว มุดเข้านี่ละท่านนะ เฮ้ย พังของ มุ่งหน้าสู่ห้องครูฝึก จ้าเลย เฮ้ย มีทหารอยู่แถวนี้ด้วยเหรอวะฮึ ฮึบ เฮ้ย โอ้โหโว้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  น้ำหมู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  เฮ้ย เอ้า เฮ้ย อะไรครับน้า หรือว่า ปรมาจารย์ในตำนาน นี่แก ฮือ โห ทำได้เจ๊กป่าวะ ฮึบ ฮึบเฮ้ย แน่ เอ้าอย่า <laughs> ตาดีนี่ ใครที่จะไปคิดว่าแม่งเดินมา หาเอ้ยมันหลอกเขาเดี๋ยวไทยเจ๊ก โอ้เอานะนี่นะ อย่าบอกกันว่า ตัวเธอ อ้าว จบกันแล้วอะไรกิน เกมหลุดอะ มาสิ มาเลย ว่าจำ mechanic ของลือได้แล้ว มึงจะยางออกไปแล้วกัน อุ๊ย ยังไงนะ ใช่หรือเปล่านะ อย่านะ แกอย่าเก่งแล้วกันละ อ้าว จุดเตือนทั้งนั้น อุ้ย อ้าว อย่า โอ้โห มึงไม่เห็นได้ไงก่อน ออกไป ฮันแน่เฮ้ย โอ้ มี อะไรละ เราบอกอะไรแล้วเดี๋ยวแป๊บนะ กุญแจ อันนี้ใช่ไหม อ้าวแจ็คพอต กุญแจ ไปอ่าน ไป อึบ อ่า เอา อึบ เฮ้ย ได้มาแล้ว ฉันได้มาแล้ว เฮ้อ
母带，我的天啊，
โอ้โอ้ โอ้พระเจ้า
真的在这里。不过哪里可以播？
同学。
นักเรียนจ้า
还好吗？
嗯，
需要帮忙吗？
คุณโอเคไหมอ่ะมีอะไรช่วยไหม
哎呦，你怎么跑来这里啊？没有了，这都小事了，我自己来就好了。
อะไรน่ะ <laughs> มีพิรุธนะ
啊呃，不然这样好了，
เธอมีพิรุธนะเนี่ย
刚好我请你喝个饮料了，你想喝什么？
都可以。
ไปเลย ไม่ต้องกลัว ไปกันเลยเราอ่ะ
嗯，哦，好了，
โอเค
那走吧。
ไปกัน Let's go หืม ที่ <laughs> วัดที่แลนด์
哎哎，歹势啊，老电梯又坏了，过楼梯哦，较健康啦。
อ๋อลิฟต์ลิฟต์เป็นเก่าแล้วมันพังแล้วเหรอ โอ้ เข้าใจได้
呃，对了，
嗯。
说到闹鬼传闻，想说您在这里待了这么久，应该多少也遇过吧？
เอาละพบเจอบ้างไหมอ่ะ อยู่ที่นี่มาตั้งนานนะลุง
鬼哦，
嗯。
พี่กันเหรอ
哎，
เออ
说起来也算多了，该怎么说啊？
ก็สั้นๆดี อย่าพูดอะไรยาวนะ
哎，哦，哎呦，十一点三十四分，这么晚了。哎，好了好了，今天差不多了啦。
ดึกแล้ว พอแล้วพอแล้วอันนี้ถือว่า
呃，我再拍几张照，电梯的就好了。
哎哎呀，不行不行，小姐，你要赶快离开了。
เอาแล้ว เอาแล้วเอ้ย เอาดิ
又来了。
อีกแล้ว เสียงอะไรล่ะ
今天几号啊？
วันนี้มันที่เท่าไหร่
八月二十一号。
啊，要二十二号了，难怪。
โอ้ วันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้วไม่แปลกเลยฮะ
呃，不用管我，先去忙吧。还还是，啊，还是要不要我帮忙啊？
不用，
ไม่ต้อง
你不要乱跑啊，很晚了，十二点前要赶快离开哦。
อย่าเสือก ก่อนเที่ยงคืน ต้องรีบออกจากที่นี่ทำไมวะแล้วมาบอกสักคำเนาะ
还有二十多分钟，
ยังเหลือเวลาอีกยี่สิบนาที
放映室会有可以播录影带的地方吗？
โอ้ยเอาไปเอาไปเอาไปเล่นบ้านไม่ง่ายกว่าหรือฮึทำไมวะมึงไปดูบ้านไม่ได้เหรอวะยี่สิบนาทีเอาละอันนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วด้วยนะห้าทุ่มสี่สิบห้า What อันแน่เฮ้ยค้นเหรอเอ้ามันหลบเอียงเอ้าฮึบปุ๊บฟับที่คิดออกอ้าวโค้ดรีบไปรีบมาเหรอรีบไปอะไรวะเดี๋ยวดุ่มมืดมืดเดี๋ยวดุ่มมือไปเอาเอามีตะเกียงเที่ยงคืนเอาแล้วมีตะเกียงเอ๋ส่องอะไรน่ะเธอกำลังส่องอะไรอยู่น่ะมันก็ไม่ได้มืดไปใช่เหรอฮึบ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 อะไรวะล่ะเฮ้ย
刚刚那是，不对，等等，跟预告片一样，还有刚刚的，奇怪，是按到了吗？
มึนหัวมั้ง
该不会……
เป็นไปไม่ได้โอ้ย โอ้โห ปึ๊บ ทำไมรางมันคุ้นๆวะ
啊，
ฮะ
油灯。
อืม ทำไมชะตากรรมเหมือนจะเป็นในคลิปวิดีโอเลยอะ
不远，没有按钮啊。嗯？
ไหน ใครมาเล่นไฟ พังหมดแล้ว
救我！救我！
โอ้
是是什么？
โห อะไรครับเนี่ย ใครมาเล่นไฟเมื่อกี้นะ มึงเล่นไฟใช่ไหม
没有。
อืม เอาละถึงเวลาแล้วสินะ ผีน่ะ
有的，该不会还有其他的？刚刚放油灯的展示柜子上面也有八卦。啊，什么都没有。
ไม่มีอะไร ที่เราต้องกลัว
啊！
เอาไข ใครปิดลิฟต์ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ เอาเอาละสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอะ ไข่มันเคาะเหี้ยอะไรวะ ผมติดเจลิฟต์มาเนี่ย
十二点了。
เที่ยงคืน สะแล้ว ยี่สิบนาที มีเวลายี่สิบนาทีมึงไปดูวิดีโอเออพี่แดกคล้องตายละ
喂，
我被困在电梯里面了。
เอ๊ะ
啊！
十二点了，你怎么还在学校里面晃呢？同学，你谁啊？
我是黄婷婷，救我！快快救我！
จะตายครับ
他要吃我！
มันจะกินฉัน
都是血，会死！
ตายฉันจะตาย คอขาด ผีคอขาด ก็เข้ามาซิกูเตะคอคืนเลยแหละ มึงคอขาดใช่ไหมเดี๋ยว ตะเกียงฟาดคอให้อ่ะ เอ๊ะ เออเหอ มีแต่รอยเลือดนี่ ฟาดตัวตะเกียงทีละ มึงอยู่ไหนวะ โอ้โอ้นี่ไง
你，
เธอ เธอ
你还好吗？
เธอโอเคไหม มึงรู้จักเขาว่าผีนะ เอาละหันมาที่ โอ้ย เออ นี่ตีตะเกียง ก็เข้ามาสิ เอาอีกสักครั้งไหมล่ะฮึ เอารีบหาย โอ้โอ ไปละ ตี แล้วไปทิปไปเลย เดี๋ยวทิปไปเลย วิ่งอย่างเดียวครับตัวเนี้ยวิ่งไปไหนวะ มุดมุด นะโมพุทธายะ อย่านะ แกละ ปัญหาคือ มันอาจจะเห็นทางนี้ ยัง ยังไม่เห็นกูอีก โอ้โอ้เดินถอยหลังด้วย ขาสวย เธอสวย มันก็ไม่ได้น่ากลัวนี่นะ มันน่ารักมาก อะไรเนี่ย มันเดินแค่นี้เลย โอเค น้องเดินแค่ เขาต้องย่อปะวะ ไปไกลดิ มันจะเดินแค่นี้เลย ขอร้องละ ไปอีกหน่อย ไม่สนใจละ มึงจะเห็นก็เห็นแต่วะ อุ๊ย ไม่กลัว แล้ว กูอยากรู้ว่ามึง เก่งแค่ไหนเชียวขอฟาดอีกทีเถอะ ไม่ได้แดกกูฮึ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  ฮ่าฮ่าฮ่า มันไม่สามารถดึงขาได้ ก็ไม่ได้เก่ง ไหนวะ เดินอีกดิ มึงอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะ ไหนวะ นี่จะเสียง แต่ไม่เห็นตัว มุดเข้านี่ละท่านนะ เฮ้ย พังของ ผม โอ้โห มันเตะนะ เจ็บขาไหมล่ะ ฮะ ทางนี้น่าจะไม่เห็น ก็น่ารักดี <laughs> คือต้องสงสารหรือยังไงเนี่ย ขอดูแมคคานิกก่อนนะ เดินแค่นี้จริงเปล่า แต่งตัวมาดแมน เดินมาด อย่างสมาร์ทเลยนะ โอเค ไปครับ มึงไม่เห็นกูได้ไง หัวมึงหันทางนี้มึงไม่เห็นกูได้ไง มันน่ากลัวหรอวะ น่ารักจะตาย หัวสั่นตั้งแต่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  เดี๋ยวนะเขาลงไปใส่นี่ ไปตามรอยเลือดนี่แล้ว กลับมา เบเบ้ กลับมาอีหนู กลับมาเออ แห่เฮียก็ฟาดด้วยตะเกียงแห่เฮียอะไร เห็นไหม ไม่เห็น มอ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 ไปละ เข้านี่ เดี๋ยวมันกลับมา มันอาจจะหลอกเรา ฮึบ ไหน อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย เสียงอะไรนี่ หมอกใกล้ๆ หิวเข่า รู้สึกหิวข้าว เดี๋ยวเร็วหน่อย ทำเวลาหน่อย ทำเวลาหน่อย ไม่เห็นกันได้ไงก่อนนี่ หันไป หัน ใส่ว่า ใส่ว่า มันมันแปลกๆว่ะแต่ว่า นั่นแน่ มันไกลมากเลยอะ เห็นปะนะใจใจ เห็น เอาเอา ตาดีอีกนะมึงอ่ะ เหี้ยอะไรปะเนาะ นั่นแน่ อ่า ไปเลยไปต่อเรื่อยๆโอ้เขากดแหลนมาเลย เขาฟาดอะไรอีกทีหนึ่งปะวะ อยากฟาดหน้าทุกทีนะ เฮ้ยลองไหมล่ะ อ่า อันแน่ตอนนี้เดินไกล วิ่งซะเร็วเลยนะ ครึ่งหลอดยัง มันใกล้ละถามไปพูดรอมันไปตรงเสาก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู เขาวัดเลย มาจับกับฟาดตัวตะเกียกอะ แกงอะไร ก็มาสิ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  ทันปะล่ะ ฮึฮึ อ๋อ โอ้โห เร็วเข้าเร็วเข้า โอ้ดิมันเร็วจริงวะ
这里不是只有到 B two 吗？
อ้าว อี อึบอึบ <laughs> เคลื่อนที่โดยวิธีการโผ นี่ไง ใช่เลย เมกะเดะ เฮ้ยใครมาเอ้ย เฮ้ย เอา เออ อ่าจบ demo เกมจริงออกแล้วจะเล่น demo อะออกแถบอะไร อืม บายบาย